ตามกันต่อจากความคืบหน้าที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้นะคะ กรณีที่บอกว่าคนไทยเนี่ยเตรียมเฮแล้วคุณผู้ชมที่จะมีการขึ้นทะเบียนภูพระบาทเป็นมรดกโลกนะคะ ตอนนี้มีข่าวดีค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้มีการประชุมกันที่อินเดียนะคะคุณผู้ชม ก็พบว่าองค์การยูเนสโกเนี่ยได้ประกาศขึ้นทะเบียนอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทเป็นอุทยานเป็นมรดกโลกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเปิดให้ชมฟรีด้วยนะคะ
ค่ะ
รับแล้วนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทที่อุดรธานีค่ะ
ต้องตื่นเต้นกันนะ
มรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่ 5 ของไทย
เสียงสั่น
ค่ะ
คนประกาศคือเสียงสั่น
ใช
ธงชาติไทยได้โบกสะบัดในเวทีโลกนะคะ
่ โอ้นี่แหละค่ะ วินาทีประวัติศาสตร์ที่
ได้เห็น
ค่ะ
องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกประกาศให้อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทจังหวัดอุดรธานีเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะภายใต้ชื่อภูพระบาท
นี่ค่ะ ประเทศไทย
ประจักษ์พยานแห่งวัฒนธรรมสีมาสมัยทวาราวดีในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่
หลังจากพยายามอย่างยาวนานมากว่า 20ปี
46 ณ กรุงนิวเดลีที่อินเดียซึ่งก็ถือว่าเป็นมรดกโลกลำดับที่ 8 และแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่ 5 ของประเทศไทยนะคะแล้วก็ยังเป็นแหล่งมรดกโลกแห่งที่ 2 ของอุดรธานีด้วยต่อจากแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงนั่นเองการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งนี้เนี่ยก็มีนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วหัวหน้าคณะผู้แทนไทยเป็นตัวแทนเข้าร่วมค่ะซึ่งประธานการประชุมได้แสดงความยินดีเป็นภาษาไทยด้วยและผู้แทนรัฐภาคีรวมถึงสมาชิกประเทศต่างๆก็ร่วมแสดงความยินดีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทเนี่ยพิจารณาภายใต้คุณค่าที่โดดเด่นได้แก่การรักษาความเป็นของแท้และดั้งเดิมของแหล่งวัฒนธรรมสีมาหินสมัยทวาราวดีและเป็นประจักษ์พยานที่ยอดเยี่ยมต่อการสืบทอดของวัฒนธรรมที่มีมาต่อเนื่องอย่างยาวนานกว่า
มรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่ 5 ของประเทศไทยค่ะ
4 ศตวรรษซึ่งหลังการขึ้นทะเบียนเนี่ยรัฐบาลจะเปิดให้เข้าชมฟรีค่ะระหว่าง 28 กรกฎาคมถึง 12 สิงหาคมนี้นะคะไปกันได้เลยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็ยังบอกด้วยว่าการที่ภูพระบาทได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมเนี่ยนะคะเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศนั่นเองส่วนนายกรัฐมนตรีค่ะนายเศรษฐาทวีสินได้ขอบคุณคณะกรรมการมรดกโลกศูนย์
Ladies and gentlemen,
มรดกโลกและองค์กรที่ปรึกษานะคะที่พิจารณา
on behalf of the Royal Thai Government and the people of Thailand,
ขึ้นทะเบียนอุทยานประวัติศาสตร์ ภูพระบาทจังหวัด
I would like to express my gratitude.
อุดรธานีเป็นมรดกโลกการขึ้นทะเบียนภูพระบาทครั้งนี้เนี่ยไทยจะนำมาต่อยอดด้านการท่องเที่ยวได้ส่งเสริมการอนุรักษ์ฟื้นฟูปกป้องแหล่งมรดกโลกนะคะรวมถึงการยกระดับการมีส่วนร่วมในการวิจัยทางวิชาการเพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ